นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุกรานิอสาธุนิ อัตตโนอหิตานิจะ ยังเวหิตัญจะสาทุนจะ ตวังเวปรมะทุกรัน ติณ บัดนี้ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิมลอัตวาตีเจ้าวาดวัดไผ่เลี้ยงแสดงพระธรรมเทศนา ฉลองศรัทธาประสาทะของ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มีจิตใจถึงพร้อมด้วยศรัทธา ประสาทะความเลื่อมใส อุทิศใจ บูชาแด่พระรัตนตรัย ยึดเอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก เพื่อประดับสติปัญญาบารมี เพื่อเป็นการศึกษานำไปสู่การประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ เดือน 10ซึ่งเป็นวันกำหนดแห่งอุโบสถใหญ่ของพระภิกษุสงฆ์ด้วยสำหรับญาติโยมก็มีปกติรักษา ของแห่งอุโบสถไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นหรือแรม8 ค่ำ ก็ได้สมาทานกัน ในส่วนของจริยาสัมมาปฏิบัติ วันนี้อาตมาภาพได้อัญเชิญในเขตบทเบื้องต้นว่า สุกรานิอาสาทูนิจะเป็นต้นนั้นความว่า กรรมไม่ดี ทั้งไม่มีประโยชน์แก่ตนเอง บุคคลทำได้ง่าย แต่กรรมดีและมีประโยชน์แก่ตน บุคคลทำได้ยากยิ่งนัก การกระทำความดีท่านเปรียบเหมือนว่า รถจักรยานยนต์ที่ปราศจากมีแต่กงมีแต่ล้อไม่มีอุปกรณ์ครบจะดำเนินไปข้างหน้าได้ยากมากเหมือนกับบุคคลที่มีเรี่ยวแรงน้อย หากจะมีความประสงค์ที่จะเดินไปข้างหน้าก็ยากที่จะก้าวไปให้ไกลได้อย่างไรก็ตามหากบุคคลผู้เกียจคร้านจะทำงาน จะเป็นงานหนักก็ตามงานเบาก็ตาม ก็จะอยู่ในประเภทที่ว่า งานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็เปรียบเสมือนว่า กรรมไม่ดี ทั้งไม่มีประโยชน์ทำได้ง่ายแต่ถ้ากรรมดีและมีประโยชน์แก่ตนนั้นทำได้ยากมาก แต่ทำอย่างไรก็ตามญาติโยมท่านทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเตือนพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าบุคคลในโลกนี้เนี่ย มีจำนวนมาก แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว พูดถึงในเรื่องของพฤติกรรมแล้วมีสองอย่าง กรรมดีและมีประโยชน์แก่ตนเนี่ย โยมอย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำง่ายนะ เป็นสิ่งที่ทำยากมาก กรรมดีและมีประโยชน์ อย่างเวลาญาติโยมประพฤติปฏิบัติธรรมนะ เดินจงกรมบ้างตื่นตีสามตีสี่ เดินจงกรมปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าวันเดียวก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าปฏิบัติไปหลายวันนะ โอ้ยากมาก อย่าว่าแต่ญาติโยมเลย ขนาดพระเองนะถ้าได้ยินคำว่าปฏิบัติธรรมนะ โอ้ยากเลยทีนี้อย่างสมมติว่าเชิญญาติโยมนะ เอาละโยมนะ13 ตุลานี้เนี่ย สมมตินะประกาศญาติโยมไว้ว่า13 ตุลาคมนี้ เป็นการจัดงานในนามของแสดงความจงรักภักดี และกตัญญูกตเวที แด่สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงสวรรคตไปครบรอบเอาละทางวัดจะจัดงานปฏิบัติธรรม3 หรือ 5 วันเป็นต้น ญาติโยมก็ได้ยินว่า5 วันนั้นไม่ไหวแล้ว วันเดียวพอไหว กรรมดีมีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าเวลามาแล้วพระให้นั่งบ้างให้ยืนบ้างให้เดินบ้างกรรมมีประโยชน์มันทำยาก บนกันเป็นแถว แต่บางคนที่มาก็คงจะไม่บนกันแล้ว แต่ถ้ามาได้ นะถ้าทำมาไม่ได้ ส่วนใหญ่ที่มาไม่ได้เพราะว่า เพราะเหตุอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าในเนื้อความของสุภาษิตนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า กรรมไม่ดีไม่มีประโยชน์มันทำได้ง่าย แต่กรรมดีและมีประโยชน์เนี่ยทำได้ยาก กรรมดีอย่างเช่นอะไร มาปฏิบัติธรรม 3-4 วันหรือวันพระเนี่ย กรรมดีนะ แล้วมาทำบุญทำกุศลรักษาศีล5ศีล8นะกรรมดีนะ และมีประโยชน์ด้วย มาได้กี่คน ใช่ไหม เป็นเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ และก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่อาตมามโนขึ้นเอง แต่เป็นเรื่องจริง อย่างปฏิบัติธรรมหรือโครงการอะไรต่างๆนะยิ่งถ้าเกิด นะตื่นเช้าๆเนี่ยตี 3 ตี 4เนี่ยโอ้โห ไม่ไหวแล้ว อย่างสมมติว่าไปปฏิบัติธรรม7 วันนะวัดหลวงพ่อจรัญบ้างวัด ต่างๆที่มีการจัดปฏิบัติธรรม ไว้ไปวันแรกเนี่ยก็โอเคแต่ถ้าวันที่2เนี่ยนับถอยหลังนะเมื่อไหร่จะครบ กรรมดีและมีประโยชน์คนทำได้ยาก เกิดปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไปนะ เรียกว่าเพิ่มต้นทุนให้ตนเองไม่ขาดทุน การประพฤติปฏิบัติดีที่อยู่ในทานและศีลเนี่ย มีคติเดียว คือสวรรค์เป็นที่ไปเท่านั้น หลายคนก็คิดว่า ไอ้สวรรค์มันเป็นยังไงเริ่มลังเลชักจะสงสัย เพราะว่า ไม่แน่ใจแล้วว่าสวรรค์มันมีจริงหรือไม่บางคนก็ถึงขนาดที่ว่า ชาติหน้าก็คงไม่มีแล้ว สวรรค์นรกอะไรก็เป็นเรื่องของพระพูดเพ้อเจ้อนะ ใช่ไหม เรื่องของความดีนี่นะ ถ้าเราพูดไป ญาติโยม ลองพินิจพิจารณาดูให้ดีนะ กรรมดีๆทั้งหลายนั้นมีประโยชน์แต่มันทำได้ยากเพราะเวลา พูดไปเนี่ยคนจะเถียง เพราะอะไร เพราะเป็นกรรมดีไงมันทำได้ยากพระพุทธเจ้าตรัสแล้วไม่ให้คนอื่นพูดแต่พระพุทธเจ้าตรัสกรรมดีและมีประโยชน์คนในโลกเนี่ยมันทำได้ยาก บอกว่าจะทำดีนะจะไปสวรรค์กันนะเถียงอีกสวรรค์ไม่มีจริงนะก็เลยไม่ได้ทำ แต่ญาติโยมที่มานะผมไม่เถียงกันละ ยอมรับนะ ยอมรับจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็นึกดูใจตัวเองโยมก็คงจะรู้ สวรรค์มีจริง จะถามว่าอาตมาเคยไปไหม อาตมาก็ตอบว่าเคยไปแล้ว แต่ไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าลืมแล้วเกิดกำเนิดของมนุษย์นะมันเกิดมาปีสองปีที่ไหนครั้งสองครั้งที่ไหนอ่ะ มันเกิดมาหลายรอบแล้ว อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเราสวดเมื่อเช้า28พระองค์แล้ว พระพุทธเจ้านะ และการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมาก และเราก็สวด นมัสการ28พระองค์แต่ในสัมพุทเทเนี่ยมี1,230,000เยอะแยะเลย ถามว่าพระพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นมาเนี่ย แต่ละพระองค์ที่อุบัติขึ้นมาใช้เวลาเท่าไหร่แล้วอุบัติขึ้นมาเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราทุกคนน่ะ มันเคยไปสวรรค์แล้วแหละ หลงไง แล้ววันนั้นก็ถามว่าพี่เคยไปไหมมาก็ตอบว่าเคยละ ทุกคนเคยไปหมดอะ แต่หลงไง สวรรค์นะมันมีความสุขมาก แล้วคนนะมีความสุขและลืมกินข้าวตกสวรรค์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นญาติโยมให้รักษาศีลแปดเนี่ยนะ พยายามอดข้าวเอาไว้ นะนี่อานิสงส์นะเนี่ยพอขึ้นสวรรค์ปุ๊บพยายามอดข้าวเนี่ยหมายความว่าไงคืออดกลั้นต่อความอยาก ไปสวรรค์นะมันอารมณ์ที่เป็นของกินนะพูดง่ายๆว่าอาหารการกินนะมันเยอะมาก เราไม่เคยรักษาศีลแปดอดข้าวก็ได้เห็นว่าอยากกินเยอะตกสวรรค์ใช่ไหม ระวังให้ดีนะญาติโยมรักษาศีลเยอะหลายคน มีความอดทนอดกลั้นไปสวรรค์ก็รับประทานผลไม้และผลไม้ที่สวรรค์ก็มีเยอะอะไรเยอะ โดยเฉพาะยิ่งเรียกว่ากามสุขในสวรรค์มีมาก เทวบุตรนี่ไป นางฟ้าเนี่ย บริวารนะเป็นตั้ง500 คนเนี่ยแต่ละคนนี้ โอ้โหเหมือนกันหมดเลย ไม่มีใครผอมไม่มีใครอ้วนเลย รูปร่างนางอัปสรเนี่ยสวยงาม เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักความใคร่มากในเกิดเป็นชาวสวรรค์เนี่ยนะ ก็เรียกบริโภคกาม เกินกำหนดขอบเขตของสวรรค์ตกสวรรค์อีก ไอ้เราได้ตกมาจากสวรรค์เนี่ยไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรนะอาตมาก็ไม่รู้ญาติโยมก็ไม่รู้ ตกสวรรค์มาแล้วนะตอนนี้ก็มาอยู่วัดไผ่เลี้ยงเนี่ยอย่าลืมว่าเราเป็นชาวสวรรค์นะเนี่ย แล้วก็ไปทุกที่มาแล้วนรกเนี่ยคงจะไม่พ้นละ ไปมาแล้ว ที่อาตมาพูดหมายความว่ากรรมพระพุทธเจ้าตรัสว่ากำเนิดทุกคนเนี่ยทุกกำเนิดเนี่ย มันไม่มีใครไม่เคยเกิด โยมนึกออกไหมแล้วพระพุทธเจ้าเคยตรัสละเอียดมากกว่านั้นหมายความว่า ในแผ่นดินเนี่ยหาที่ที่หนึ่ง แม้แต่ตารางนิ้วเดียวเนี่ยที่ไม่เคยฝังศพของเราไม่มี หมายความว่าไง ไอ้ที่ที่เรานั่งเนี่ย ชาติใดไม่รู้ว่ามันเคยฝังศพของเราที่นี่ ที่อาตมานั่งเทศเนี่ยนะข้างล่างเนี่ยอาตมาเคยตายที่นี่แหละฝังตรงนี้แหละ พระเจ้าตรัสหาที่ที่เดียวพื้นดินนี้ไม่เคยฝังศพของตัวเองไม่มี นึกออกไหม ไม่มีหรอก และคนข้างๆเราเนี่ยมองดู ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย ไม่มีใครสักคนที่ไม่เคยเป็นญาติกัน ไม่เคยอ่ะไม่มีอ่ะ อะไรที่นั่งกันน่ะเคยเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นแม่เป็นพ่อ เป็นอะไรเยอะๆเคยมาหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลย ชาติกำเนิดมันยาวนาน ก็เลยเกิดเป็นคนอื่นมาก อะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย เนี่ยสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าเคยตรัสมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงตรัสอะไรมากมาย เพียงแต่ทรงตรัสว่าเอาละในเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วก็มีเมตตากันบ้าง ใช่ไหมเมตตากรุณามุทิตาอันนี้กรรมดีนะ เมตตาในกรรมดีแต่มันทำได้ยาก และพระก็เลยมาบ่นว่าเดี๋ยวนี้ญาติโยมมาทำให้พระเดือดร้อนกันหมด เรื่องอะไรขโมยของ เฮ้ยวัดไผ่เลี้ยงก็โดนเหมือนกัน กระถางธูปเนี่ย ที่เป็นทองเหลืองเนี่ยนะโอ้โหเทกระจายหมด มีแต่ทรายเนี่ยตอนพระไปบิณฑบาตเช้านะ กลับมากระถางธูปหายไปแล้ว กรรมไม่ดีไม่มีประโยชน์มันทำได้ง่ายพระบอกออกบิณฑบาตปุ๊บได้เวลา ถือดอกไม้เข้ามาคนที่อยู่ข้างนอกเห็นเดินมาก็คงจะมาไหว้พระแล้วที่ไหนได้10 นาทีภายหลังกระถางธูปหาย กรรมไม่ดีไม่มีประโยชน์มันทำได้ง่ายมันมีเยอะแยะนะยกตัวอย่าง บุรีรัมย์ หลวงพ่อซื้อตู้มานะโยมเอาตู้มาอะไรไว้ในโบสถ์ วางไง สวดมนต์เช้าเย็นช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแล้วกิจกรรมอะไรก็ทำในโบสถ์มีตู้ ลำโพงเนี่ย2 ชุดซื้อไปก็ 40,000 บาท ตอนค่ำวันที่ 21ไอ้บริวารเนี่ยมันเตือน บริวารวัดแต่โยมมันมีบริวารวัดไม่มีบริวารนะ คือหมา เตือนหลวงพ่อไม่เอะใจก็คิดว่าคงจะเป็นทางผ่านนะเพราะว่ามันวัดไผ่เลี้ยงเนี่ยผ่านไปผ่านมา มอเตอร์ไซค์มาจอดบิ๊กไบค์เลย ไม่นึกว่าจะใครมาขโมยอะไรนะ ก็นึกว่าคนแถวบ้านเนี่ยผ่านไปสุดท้ายตอนเช้าตี 4พอเปิดโบสถ์ไม่ต้องเปิดแล้วเพราะว่าประตูเปิดไปแล้วพอคนไปขโมยตู้หลวงพ่อไป ฟ้องตำรวจว่าอาตมาเดือดร้อนนะตู้อาตมาหายไปแล้วแล้วอาตมาจะสวดมนต์ยังไง นะก็ญาติโยมก็มาขโมยก็ว่าไป อันนี้กรรมไม่ดีนะ ไม่มีประโยชน์ด้วยทำง่ายแป๊บเดียวตู้ลำโพงหาย โยมก็บ่นพระกัน อะไรไม่รู้ว่าพระเช้ามาโยมยังไม่ตื่นสวดมนต์กันแล้ว เสียงดังนอนไม่หลับรำคาญตื่นก็เลยหมดเรื่อง นะเป็นอย่างนั้นแสดงว่าโยมที่มาขโมยตู้เนี่ยคงจะรำคาญพระสวดมนต์ <laughs> ที่จังหวัดชัยภูมิ หลวงพ่อองค์นั้นนะ ที่โยมดูข่าวก็คงจะทราบ ไม่ใช่ว่าโยมให้พระเดือดร้อนอย่างเดียวนะ พระก็ทำให้โยมเดือดร้อนก็เยอะแยะไปทั่ว เนี่ยหลวงพ่อองค์เนี้ยดื่มเหล้าขาวบ่ายโมง เทศเปิดใหม่เทศเมา ดื่มเหล้าเมาญาติโยมไปฟ้องตำรวจ ที่ชัยภูมินะเพิ่งออกข่าวเมื่อคืน เมื่อกี้นะอาตมาไปนั่งดูเมาเลยนั่งเทศ ในธรรมะคนเดียว เปิดลำโพงด้วยชาวบ้านเดือดร้อนฟ้องตำรวจ อย่างนี้ก็มีเห็นไหมกรรมไม่ดีมันทำได้ง่ายมันมีเยอะแยะไปกรรมไม่ดีนะเนี่ย พระก็ทำโยมก็ทำ เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย ญาติโยมที่มาทำกรรมดีเนี่ย คือเป็นคนดีแหละกรรมดีและมีประโยชน์ ทำได้ง่าย เรียกว่าเป็นนักปราชญ์ กรรมดีและมีประโยชน์ทำได้ง่ายคือเป็นนักปราชญ์ เป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาทำกรรมดีกันเนี่ยนะ และกรรมที่โยมทำคือมีประโยชน์นะ ไม่ใช่คนธรรมดา ทำได้ง่ายคือเป็น บริษัทแท้ได้กำไรนะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยอะไรที่ มีประโยชน์มากกว่าความดีไม่มี ความดีเนี่ยมันมีคุณค่ามาก และคู่ควรกับทุกคน โยมนึกดูนะ เรามีลูกคนหนึ่งอะ และลูกคนนี้มันอยู่ในโอวาทไปโรงเรียนและตั้งใจเรียนสอบได้เกรด4ตั้งแต่ป.1 ป.2 นะมันตั้งใจเรียนไม่ทะเลาะกับใคร ไม่ส่งสิงกับใครมากหรอกคือเป็นคนที่ชอบเรียนไปและเป็นหัวหน้าห้อง สอบก็ได้ดีมาอยู่ที่บ้านช่วยงานพวกนั้นเรารักตายเพราะอะไรความดี เด็กมีความดีเด็กมีความดีเรารักตายเลย ลูกคนนี้โตขึ้นก็ จบป.ตรีป.โทป.เอกมันตั้งใจเรียนนั่นแหละเรารักตายเลยนี่ขนาดลูกเรานะ แต่ถ้าเกิดเราทำเองนะแม่เราจะรักขนาดไหน เพราะฉะนั้นคนเนี่ยความดีสำคัญมาก ความขยันเวลา ในเรื่องการอดออมอะไรต่างๆก็เหมือนกันมีแต่ความดีทั้งนั้นแหละและความดีเนี่ยสวยงามที่สุดและสวยงามเสมอ อย่าว่าแต่คนระดับไหนก็แล้วแต่ ไม่มีระดับความดีนะเรียกว่าการปฏิบัติธรรมและให้ผล ไม่จำกัดกาล มีครอบครัวนะแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันมีความสุข มีความดีกันทั้งคู่ เป็นสิ่งที่อยากได้ทุกคนอยากได้ โยมมาปฏิบัติธรรมทุกคนมีธรรมะเสมอกันอยู่ด้วยกันยังมีความสุข นี่เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่สวยงามและความดี เราเป็นคนดีทำได้โดยง่าย มันก็เหมือนกับว่าเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน มีสองอย่างนะที่ญาติโยมท่านทั้งหลายควรจะเอาไปเป็นความรู้และศึกษาอบรมปฏิบัติไป ว่าหากว่าเราเป็นคนที่รักในความดีและความดีนั้นนำมาซึ่งประโยชน์แก่ตนแล้วเราเป็นคนชอบนั้นพึงรู้ว่าตนเองนั้นเป็นคนที่ตั้งอยู่ในประโยชน์อย่างสมบูรณ์ คือประโยชน์ตนเองด้วยประโยชน์ผู้อื่นด้วยและประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เกิดมาแล้วไม่โรคโลกอย่างที่อาตมาได้ ยกมาอธิบายให้ญาติโยมฟังเมื่อวันพระที่ผ่านมา เพราะนั้นสรุปว่าการทำความดีนั้น บุคคลในโลกนี้ มักจะมองว่าเป็นสิ่งที่ทำได้โดยยาก และเป้าหมายของการทำความดีนั้น คนจะไม่เข้าถึงสักว่าเป็นพุทธพจน์ คนอาจจะไม่เข้าถึง อย่างไรก็ตาม หากว่าคนเข้าถึงพระพุทธพจน์และเชื่อในพระปัญญาญาณการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็จะพึงเข้าใจว่าการประพฤติปฏิบัติดีนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะทำได้โดยง่ายเพราะมันนำมาซึ่งประโยชน์แก่ตน ในขณะที่หากจะมองว่าความดีความไม่ดีไม่มีประโยชน์ และบุคคลทำได้โดยง่ายนั้นเป็นสิ่งที่บุคคลไม่พึงเห็น สมดังสุภาษิตที่อาตมาได้เชิญมาเป็นในเกณฑ์บทเบื้องต้นว่า สุกรานิอาสาทุนิอัตโนอหิตานิจะ ยังเวหิตัญจะสาทุนจะตวังเว ปรมทุกรัง กรรมไม่ดีทั้งไม่มีประโยชน์แก่ตนบุคคลทำได้ง่าย แต่กรรมดีและมีประโยชน์ บุคคลทำได้โดยยากยิ่ง มีคำอธิบายดังอาตมาภาพได้บรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้ เทศนาวสานในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนวยพรญาติโยมท่านทั้งหลาย สามารถทำความดีและมีประโยชน์แก่ตนได้โดยง่าย และจงเป็นผู้ที่ทำความไม่ดี และไม่มีประโยชน์นั้นทำได้โดยยากในทุกๆภพทุกชาติตลอดกาลนาน และขอให้ท่านทั้งหลายประสบสุขความเจริญ เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ คิดนึกสิ่งนั้นประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความคิดความปรารถนานั้นทั้งสิ้น จงพลันสำเร็จ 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 จงทุกประการ การแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมสมัยได้เวลา จึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธสุโคทิตา ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมะสุธรรมตา